สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มกันนะครับ วันนี้เราจะมาผสมอาหารให้ไก่บ้านนะครับ เราจะผสมมันหมักยีสต์ ข้าวปลายลำหัวอาหารนะครับ ถ้าเรามีหญ้าหวาน ปกติเราจะมีหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกวันนี้หมดนะครับวันนี้ เราก็เลยเอาแค่นี้นะครับ ให้ ไก่แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ไก่รุ่นครับ ไก่แม่พันธุ์เรามีประมาณเกือบ200ตัวนะครับ ประมาณเกือบ200ตัวนะครับ ไข่วันละ50ฟองนะครับ ก็พอได้ครับ เราไม่ได้ให้กินหัวอาหารล้วนนะครับ เราใช้อาหารลดต้นทุนนะครับ ไปดูกันนะครับว่าไก่เราจะกินอาหารดีไหมนะครับ จะมีไก่รุ่นผสมอยู่ด้วยนะครับ เราเอาไว้รวมกันนะครับ ไก่รุ่น เราเอากระเบื้องนะครับ เป็นที่รองนะครับ ให้อาหารนะครับ แล้วก็มีล้อรถยนต์นะครับ ก็มีครับนะครับ เราจะให้อาหารเช้ากับเย็นแค่นะครับ ให้อาหารเสร็จปล่อยให้ไก่คุ้ยเขี่ยหากินเองนะครับ วิ่งเข้าป่าบ้างวิ่งอะไรบ้างครับ พื้นที่กว้างครับ บางตัวก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ไก่นะครับ ถ้าโตจะตกอยู่ที่ประมาณ2 กิโลนะครับ ไก่แม่พันธุ์ตัวหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ2 กิโลนะครับ แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 1.8 นะครับ1 กิโล 8 ขีดนะครับ แต่ละตัวนะครับ แม่พันธุ์เราตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เราจะหาตัวผู้มาจากที่อื่นด้วยนะครับ เราจะ เอาไว้ทำพันธุ์ชุดละ 20 ถึง 40 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็เราจะหาตัวผู้มาจากฟาร์มอื่นนะครับ ตัวผู้ตัวใหญ่นะครับ เราจะไม่เอาตัวผู้อยู่ ฟาร์มเราผสมนะครับ ตัวผู้ฟาร์มเราผสมก็เราก็เอาตัวเมียจากที่อื่นมานะครับ อย่างนี้ครับ สลับกันนี้ครับ เพราะว่าป้องกันการเลือดชิดนะครับ จะทำให้ไก่แข็งแรงนะครับ ลูกออกมาจะทำให้ไก่แข็งแรงนะครับ เรามีอยู่หลาย เล้าหลายคอกนะครับ ถ้าไก่ตัวไหนตัวเล็กเราจะคัดออกนะครับ ก็มีบางตัวนะครับที่ตัวเล็กเราจะคัดออกค่อยคัดออกนะครับ มีไก่รุ่นก็มีนะครับ ไก่รุ่น ยังโตไม่เต็มที่ครับ ประมาณ 4 เดือนนี้ครับ เราจะให้กินอาหาร ผสมนะครับ อาหารลดต้นทุนนะครับ เราเน้นที่มันหมักยีสต์นะครับ กระสอบหนึ่งอยู่ที่กระสอบหนึ่ง30 โลตกอยู่ที่60 บาทนะครับ เราจะให้กินเช้าเย็นครับ ผสมกับอย่างอื่นครับ ผสมกับรำพวก หญ้าหวานพวกข้าวเปลือกข้าวปลายอย่างนี้ครับ ตอนเช้าๆครับ เรากำลังหาแม่พันธุ์อีกอยู่นะครับ ประมาณ100 ตัวครับ ถ้าใครมี ไก่อายุ 7 เดือนถึง 9 เดือนก็ ทักมาหาเราได้นะครับ เรารับซื้อแม่พันธุ์นะครับ ครับ บางรุ่นเราก็จะเก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ ไก่กินดีครับอาหารดีไก่อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ มันบักยีดนะครับ อยู่ข้างในก็มีนะครับ รุ่นลูกก็มีนะครับรุ่นอายุ4 เดือนนะครับ เราเก็บไปทำพันธุ์ด้วยนะครับนี่ครับ ขายาวครับนี่ครับ ตัวสูงขายาวดีนะครับ นี่ครับ อันนี้รุ่นลูกนะครับ นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ เราก็จะหา ตัวเมียจาก ฟาร์มอื่นมานะครับ เราผสมนะครับ สำหรับรุ่นลูกครับ ขายาวนะครับ ตัวสูงครับ รุ่นเล็กแล้วก็มีนะครับรุ่นเล็กครับ รุ่นเล็กก็กินอาหารด้วยกันนะครับ รุ่นประมาณเดือนกว่าครับ กินอาหารดีมากครับกินเก่งครับ เราให้กินแบบนี้ทุกวันนะครับ ถ้ามีอะไรผสมมาผสมแล้วก็ผสมเพิ่มเข้าไปนะครับ บางวันแล้วก็เอา ข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยผสมไปด้วยนะครับ ข้าวสวยสุกนะครับข้าวหุงครับ ถ้าใคร ชอบนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่ก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ 0987619127 นะครับ หรือทักมาที่ Facebook นะครับ ยุทธหนองไผ่ฟาร์ม 2 นะครับ นะครับ รุ่นลูกก็มีนะครับ ขายาวดีครับ รุ่นลูกครับ อยู่ในป่าก็มีนะครับ ยังไม่มาครับ นะครับ อยู่ในป่าก็มีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ครับ รุ่นลูกขายาวดีนะครับ ตัวใหญ่ครับ รุ่นลูกครับ สำหรับวันนี้ชมบรรยากาศ